สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านเข้าสู่channel ตอมอเข้าเมืองนะครับยูฮู นะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ตอมอรีแอค ไม่ใช่สิแค่รายการเฉยๆรายการตอมอรีแอคนะครับที่จะพาทุกคนไป React React กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่น่าดูและน่ารับฟังนะครับโอ้ยคิดสดได้คอนเซปต์รายการใหม่เฉยเลย ก็ วันนี้นะจ๊ะที่ทำไมจะมา React ก็ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะกับ Take a Look อี พี สี่ นะจ๊ะ มิวกอล์ฟเดินช็อปเฟอร์เตรียมสร้างเรือนหอหรือเปล่านะ เงี้ยเออเราก็เลยจะมาดูกันว่าเฮ้ยเขาจะสร้างเรือนหอเขาจะซื้ออะไรกันไปบ้างหรือว่าอะไรยังไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจ๊ะ หลังจากนี้เราก็จะมาดูกันว่า อะไรยังไงกันเด้อดาดาแบบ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  นะจ๊ะโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย อะไรนะ
โอ้
โอ้แต่พี่ไม่จิ้มเราหรอก
ทำไมอ่ะ
เรามาฟรีอยู่แล้ว
จิ้มอะไรอ่ะจิ้มอะไรอ่ะ
เปิดเทอมอาจจะเจอครูนะ แต่ถ้าเปิดใจมิวดูอาจจะเจอกัฟก็ได้
กลับไปต้องซื้อตัวนี้ให้พี่
เดี๋ยวเปิดพัดลมแป๊บนึงนะครับ
ฮัลโหลพี่มิวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ถึงแล้วไงครับ
ไหนพี่อยู่ตรงไหนผมรอพี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังเรานี่ไง
เอ้า แล้วพี่
กับชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะชุดนี้น่ารักมากเลย
ก็ไม่บอก
ถ้าพี่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
อุ้ยมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
ต้องเซอร์ไพรส์ด้วย
นี่ ช่วงนี้เราไม่ค่อยจะเจอกันน่ะพี่ก็เลยเอาดอกไม้มาให้
ขอบคุณนะครับ
น่ารัก
ชอบไหมครับ
สวยดีครับ
อืม
เออคุณสองคนฮะ นี่มารายการผมหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับผม
ใช่ใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ โอ้ยขออนุญาตแทรกตรงกลางแล้ว โอ้โห หวานฉ่ำมาก เดี๋ยวไม่ได้อยากจะขัดอะไรเลยนะชอบความหวานฉ่ำนี้มาก
ทำไม
แต่ว่าไม่อยากจะแค่หวานฉ่ำคือไม่อยากจะเหงื่อฉ่ำด้วยนะ มาหวานอะไรกันข้างนอกครับไม่หวานกันข้างในไหมดีไหมโอเคงั้นเราเข้าข้างในกันดีกว่า ไปเลย ตามมาเลยครับ โอเค มามามาตามมา สบายๆเลยฮะ มาช้อปปิ้งกัน นี่อยู่กับเจ้าถิ่นแล้ว มีอะไรถามได้ตลอด แต่แน่นอนนะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะ มีมาตรการ
ครับ
ผ่านจุดคัดกรองนิดนึงเพื่อความปลอดภัย
ต้องวัดไข้ก่อน
สามสิบห้าจุดเจ็ด นะฮะ
ครับผม
โอเค มีใครให้ต่ำกว่านี้ไหม สามสิบห้าจุดเจ็ด นะฮะ
สามสิบห้าจุดเจ็ด
วัดไม่ขึ้นเลยครับ ไม่เจลด้วย
อ่าเช็คอินก่อน อ่ะป๊าบป๊าบโอเคครับ แล้วก็เช็คอินไทยชนะด้วยใช่ไหมฮะ เราต้องชนะใช่ไหมโรคนี้ไทยชนะครับปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มเช็คอิน เช็คอินเรียบร้อย
เช็คอินร้าน
เมื่อกี้เห็นยืนกันเดี๋ยวจะเมื่อย มีโซฟานั่งเลยจ้า
อันนี้โซฟาบ้านพี่แบมใช่ไหมครับ
ใช่ครับบ้านที่พี่เองถูกต้อง
สุดยอดมากครับ
ตามสบายได้เลย สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเลยนะฮะ เข้าสู่ Take a Look at เอส บี Design Square ครับ ที่ที่พร้อมเสิร์ฟความสุขให้ทุกเรื่องแต่งบ้านเนี่ย
อ๋อเอสบี Design Square
เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ โอ้โห แขกรับเชิญวันนี้ หวานฉ่ำตั้งแต่เปิดรายการกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วมาเชื่อว่าหวานแบบนี้ตลอดทั้งรายการอย่างแน่นอนนะฮะ ห้ามไปไหนเลยครับ อยู่กับมิวและน้องกลัฟนั่นเองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไง happy ไหมพามา
Happy
เจอกันสองคนเลยเมื่อกี้ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมฮะ
Happy Happy
ก็เจอกันน้อยลงแล้วกัน
ใช่ไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อน
เนาะ แต่ก่อนเจอกันบ่อยขนาดไหน
ก็เจอทุกวันทั้งวัน
ทุกวัน ครับ
ทุกวันทั้งวันแล้วพอช่วงโควิดแล้วเป็นไงฮะ
ก็เหลือวันเป็นวัน
อ๋อนี่น้อยลงแล้วนะเป็น
ก็
ทุกวันเว้นวัน
ไงเก้าอี้สบายไหมครับ
สบายครับ
สบายขอนอนเลยได้ไหม
เออนอนตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้ครับ
เออ เป็นไงแล้วช่วงที่ไม่เจอกันมีวิธีแก้เหงาไงบ้าง
ช่วงนี้ทำไมกรีด กรีดบ่อยมั้ง
ว่างๆก็แบบไปคอนโดไปนั่งทำอาหารกัน
<laughs>
แน่แน่แน่แล้วทำไมได้แต่ไปคอนโดเมื่อไหร่จะได้ไปบ้านกราฟล่ะ
ต้องถามคุณแม่ครับอันนี้
สมมติถ้าแบบลองจำลองการ move in กันไหมว่าจะเป็นยังไงย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นยังไงทุกคนน่าจะดีไหมงั้นเต็มที่เลยเพราะนี่คืออาณาจักรของแบมเองให้ความสำคัญกับอะไรที่สุดถ้าเป็นที่บ้าน
เดี๋ยวชงเก่ง
ก็ห้องนอนไหม
คือใช่พวกเราชอบนอน
อ่าใช่
อืม
ก็น่าจะเป็นเตียง
ให้ความสำคัญกับเตียงไปที่เตียงดีฮะไปโซนเตียงกันดีกว่าไป
ได้ครับ
ชุดนี้ชอบชุดนี้กลัฟมากเลยอ่ะคือพี่มิวแกหล่ออยู่แล้วไงก็มีความใส่ชุดนี้แล้วหล่อ
ความหวานของสองคนนี้ให้คะแนนกันละกันนี่เท่าไหร่ฮะ
เอาไปสักเจ็ดแล้วกันเจ็ดพอ
อืมเจ็ด
ถ้าพี่ได้เจ็ดเราก็เอาหกไปแล้วกัน
โอ้โหทำไมให้กันต่ำขนาดนี้เหลือ
หก
เผื่อไว้
ไว้ใช่ไหมฮะ
ไว้เพิ่มเติมครับ
ใช่
อ๋อมีหวานกว่านี้อีกนี่ไงพอหลังช้อปปิ้งกันแล้วแล้วก็แบบว่าการได้เข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยน่าจะเต็มสิบเลยทีเดียวไปโซนเตียงกัน พามาถึงแล้วโซน bedroom นะฮะตรงนี้ชอบเรื่องเตียงนี่คือสวรรค์เลย
คือจริงเคยไปดูเด อาร์ เอส บี Design Square นะทุกคนคือของมันดีมากมันสวยมากเลยอะ
เอาดูได้เต็มที่เลยฮะชอบห้องไหนแวะได้เลยกดกดดูได้ว่านิ่มไหม
ก่อนที่ซื้อเตียงที่อยู่ข้างหลัง
ดูสปริง
ทำไมต้องดูสปริงอ่ะ
ก็ไปเลือกซื้อดูเตียงมา
ชอบแบบทิ้งตัวลงนอนอะไร
แบบนอนคนเดียวหรือไงฮะ
แล้วแต่โอกาสครับ
แต่บางทีก็เตียงก็ต้องมาชิดกันหน่อยเนอะใช่ไหม
แค่เตียงเดียวพอ
เชื่อว่าห้องนู้นน่าจะชอบชอบใช่ไหม
แอบฟินอยู่นะคลิปนี้คลิป
จัดเลยไหม
ทำเลี้ยงใช่ไหมครับจัดซื้อ
นี้ฟินอยู่นะ
<laughs> ใช่ครับซื้อครับไม่จะบอกว่าซื้อตอนนี้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นช่วง mid year sale แล้วผ่อน
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งร้านเลยนะทุกชิ้นปกติเลือกเตียงนี้ต้องเลือกจากอะไร
เหรอ
ก็นอนสบายเลย
ใช่
ถ้าถ้าแบบจะมานั่งคุยด้วยอะกดปะ
พอได้ครับ เชิญครับเชิญครับ
ไม่แต่นอนได้คุยแบบปกติได้เลยเออแบมจำได้ไงแล้วทุกคนก็จำได้ถูกไหมเคยมีแบบซื้อผ้าปูที่นอนกันด้วยถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อยฮะตอนนั้นทำไมต้องซื้อผ้าปูที่นอนนะ
ไม่เพราะว่าเหมือนเป็นซีนที่ทายกับไทยก็ทำอะไรกัน
เป็น
อือหือ
บนเตียง
อือหือ
แล้วแล้วมันอาจจะเปื้อนนิดนึง
ว้าย
เลอะ
อ๋อมันเลย
อะไรอย่างนี้
ก็เลยไปหาผ้าปูที่นอนใหม่
อืม อ๋อ ก็เลยต้องมาแบบช้อปปิ้งผ้าปูที่นอนกันใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเป็นไงตอนที่ซื้อผ้าปูที่นอน
ไปถึงในเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมายถึงในเรื่องฮะ
ตอนนั้นทานก็ซื้อสีช็อกโกแลตมาไหมเพราะว่าทานชอบสีอะไรเข้มๆอะไรนะครับ
แล้วเราอะ ชอบสีไหนฮะ
<laughs> สีอะไรดี
<laughs> ซีนเหตุผลที่ซื้อผ้าปูอ่ะพร้อมไหมสองคน
ได้ครับ
สักหน่อยเนอะเพราะว่าทุกคนน่าจะคิดถึงไงแบงก์ก็คิดถึงเหมือนกันอ่ะพร้อมดูแล้ว
ได้ นั่นดิ
action
ไทย วันเสาร์มึงว่างปะ
ทำไมอะ
กูจะชวนมึงไปซื้อ ผ้าปูที่นอนใหม่อ่ะ ว่างเปล่า ว่าง
เออไปก็ได้
ถ้าผ้าปูที่นอนแบบนี้โอเคไหม
สีไหน
ชอบไหมสีดำ
ก็สวยดีนะ
แล้วเตียงนิ่มแบบไหนดีนะ
ขอแบบเด้งๆได้ไหม
ขอไปทุกคนนะครับผมหากเสียงกรี๊ดดังเกินไปนะครับ
ถามไหมว่าเมื่อกี้เตียงเท่าไหร่พี่
สวัสดีครับ
ผมถามหน่อยได้ไหมครับว่าเตียงห้องนู้นครับมันขายยังไงครับ
ในส่วนของเตียงนอน เอส ดี แล้วมีแบรนด์คอสแล้วก็ตู้เสื้อผ้า Wardrobe Plus ครับ นอกจากนี้มันจะมีโปรโมชั่นที่ร้านด้านล่างด้วย ก็คือเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย ครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลย
โอเคครับ
ถูกนะ
ครับ
เราไปตามหาพี่แบบกันต่อดีกว่าครับ
นั่งเหงาๆอยู่คนเดียว สบายไหมครับ
มาเจอเราได้ไงเนี่ย
เห็นนั่งอยู่คนเดียวเลยครับ ไม่มีใครนั่งด้วยเลย
อ๋อ นี่เห็นนั่งอยู่คนเดียวเหรอฮะ เห็นจูจีกันอยู่สองคนไม่สนใจกันเลย โอ้บอกให้ชวนนิดเดียวไปยาวเลยอ่ะ โอ้โหครับผมไม่เป็นไรแซวเล่น พอดีมานั่งตรงนี้เพราะว่ามันสบายมาก แล้วคือแบบราคาดีมาก เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ นี่เป็นแบบ shock price เลยเป็นร้านที่แบบมาซื้อได้เลย สบายไหม
สบายครับผม
โอ้พี่มิวนั่งคนเดียวเลยเหรอ แล้วพี่กราฟอ่ะ
อยากสบายกว่านี้ไหมครับเดี๋ยวผมนวดให้
โอ้
นนาน
นานๆที
กันเต็มที่มาก
ครับอยากสบายบ้างไหมครับ
ทำไงครับ
โอ้ยกู
เก้าอี้ตัวเดียวก็สามารถนั่งสองคนได้นะครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็หวานฉ่ำหนักมาก ลงมาเจอแบมนึกว่าจะโอเค หวานฉ่ำกว่าเดิมอีกหลายคนเรียกร้องให้ถาม เป็นแฟนกันจริงเปล่า
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันครับ
ใครห่วงใครมากกว่ากัน
พี่มิวห่วงกว่า
รู้ได้ไงว่าพี่ห่วงกว่า
เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
แต่ก็มีพี่มิวคอยดูแลไงเก้าอี้นี่แข็งไปเลยฮะ เมื่อยไปเลยฮะ เจอเขานั่งกันแบบนี้ไป โอ้โห ตัวเนี้ยหกพันเก้าร้อย เองอะ
ครับผม
แบบนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อย เอง คือแบบ shock price มาก แล้วคือมันมีแค่ราคานี้ในช่วงนี้เท่านั้นนะ เป็นช่วง mid year sale อยากเจอ shock price อีกปะแต่ดูทรงแล้วอยากอยู่ตรงนี้ไปตลอดแล้วนะ <laughs> ได้ที่แล้ว <laughs> ไปดูกันไปดูกัน
ได้ครับ
โอเค ช่วงก่อนซีรีส์นี่คือแบบรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่
เพิ่งมารู้จักเพราะซีรีส์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
วัน cast วันแรก
แล้วก็คือ cast แล้วก็ได้ทั้งคู่เลย
ใช่
แล้วมันเริ่มสนิทกันเอาฉากไหนหรือตั้งแต่ฉากแรกเลยเขาก็ต้องมีเวิร์กช็อปกันก่อน
ใช่ น่าจะสนิทตั้งแต่ช่วงเวิร์กช็อปเกือบเกือบถ่าย
แล้วมีฉากไหนที่แบบประทับใจที่สุด
ซีนชกต่อยแล้วกันเพราะว่าซีนนี้มันจะใช้เวลาในการถ่ายค่อนข้างเยอะ
พี่มิวล่ะฮะพี่มิว
ชอบซีนติดผ้าขาวคือซีนนั้นแบบภาพสวยมาก
อ่าอ่า
ถ่ายภาพสวย
มาถึงแล้วเมื่อกี้ที่บอกถึง shock price ถูกไหมลานนี้เลยไหน
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับชอบเก้าอี้ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะชิงนั่งก่อนละเอ๊ะอ่ะสองคนนั่งครับ
อ้าว นั่งได้สองคน
นั่งเลยครับผม <laughs> คราวที่แล้วนี่ก็กราฟก็นั่งทับมิวนะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่ให้มิวนั่งทับบ้างอะฮะ
ผมผมน่าจะแบนครับ
พี่ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น
แล้วชอบตัวนี้เพราะอะไร
สีสวยดีครับ
อ๋อ พี่มิวชอบสีน้ำเงิน
แล้วเป็นไงถ้าโซฟาสีน้ำเงินห้องต้องเป็นไงฮะ
ผมผมชอบแบบเข้ม
น้ำเงินเข้มนี้เหรอ
ก็ได้นะ
ชอบเข้มๆแต่ห้องที่บ้านสีเขียวเขียวอะ
ใช่
ก็สวยดีนะ แล้ว shock price ด้วยนะอันเนี้ยห้าพันเก้าเอง แล้วนี่หารสองหรือคนละสองสามพัน
เราจะเก็บเงินไม่ใช้เลยใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
แต่ต้องรีบมาซื้อ
ครับต้องซื้อตัวนี้ให้พี่
ใช่
อ่ะ <laughs> มีอีกมีอีกป้าไปดูเพิ่มเติมป่ะ
มีอีกครับ
ได้ครับ
อืม ราคาดีๆ ทั้งนั้นแบบ special price hot price ทั้งนั้นเลย ทั้งลานเลยนะตรงเนี้ยมียิ่งกว่านี้อีก เมื่อกี้ ห้าเก้า ใช่ป่ะครับเดี๋ยวพามาดูตัวนี้
ใช่
สามพันเก้า จ้า
อืม
แล้วไม่ใช่แค่เป็นโซฟานะ เป็น sofa bed ด้วย เพราะเราชอบแบบว่านั่งกันอยู่แป๊บนึง
โอ้
ชอบนอนละ เชิญเลยจ้ะสองคน
มีหมอนไหมครับ
มีครับนี่ครับหมอนครับ
นี่
เต็มที่เลยฮะ
คือเราจะนอนทุกที่เลยเราไม่
test ครับ test ว่านุ่มไหม
ก็โอเคนะ
สบายไหมสองคน
สบายครับ
สบายดี
ใช่ป่ะนอนสองคนเหลือๆเลยใช่ไหมฮะ
วิสามพันเก้าเองทุกคนเป็น
ได้อยู่นะครับ
sofa bed ด้วยอ่ะ
ใครชอบนอนมากกว่ากัน
ครับชอบนอนเหมือนวันนี้เราโดนจ้างมานอน
เอกเนกมากเลยนะฮะ พิธีกรอยู่อย่างนี้เหรอฮะเนี่ย เอ้าไปต่อไหม หรือว่าจบที่ สามพันเก้าร้อย นี้แล้ว แต่นี่เผื่อใครสนใจนะ
แล้ว
sofa bed นี่ไงตัวนี้ที่พูดถึงแบบ special price one price เลยนะตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ ทุกชิ้นน่ะ ให้จิ้มพร้อมกันดีกว่า ว่าทั้งหมดนี้ชอบชิ้นไหน นับ หนึ่ง สอง สามเลือกจิ้มนะพร้อม หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
ทำไมแบบคิดว่าพี่ราคาถูกแล้วเนี่ย
เอาไม่ก็ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบนี้ไง
อยู่ในบริเวณ
ใช่
แต่พี่ไม่จิ้มเราหรอก
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เรามาฟรีอยู่แล้ว
ว้าว
นี่หมอนเนี่ยก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ไม่ได้มีแค่หมอนนะ
แรงเวอร์รู้ละจิ้มอะไร
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยที่หนึ่งแถมหนึ่ง
ได้ครับ
ร้านนี้เลยมานี่มานี่ตามมา นี่ถามคุณพี่ตัวนี้ดีกว่า สวัสดีครับคุณพี่ นี่คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะครับ
อ่ามีจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ครับ
อะไรแถมอะไรอะครับ
ตอนนี้จะมีชิ้นแรกเลยจะเป็นเตียงด้านนี้ครับ
ถูกเลยเขาสองคนชอบเตียงมาก
หนึ่งแถมหนึ่งครับ ราคาอยู่ที่เก้าพันเก้าครับก็เป็นเตียงนี้แถมโต๊ะข้างได้เลย
โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยราคาดีมาก
เตียงแถมโต๊ะเอ้ยไม่ต้องห่วงไง
ก็ต่อกัน
เราสองคนก็เตียงเดียวพอไง งั้นดีลนี้เหมาะสำหรับเราถูกไหมแล้วก็อยู่เตียงเดียวกันอยู่แล้ว
ตัวนี้ครับตัวด้านหลังเลยตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกัน
ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเตียงหนึ่งแถม
อ่า
โอ
โต๊ะทำงาน
โอ้ย
้
อันนี้น่าจะเหมาะ
แปดพันห้าสิบบาทครับ
แปดพันห้าสิบ
โอ้ยถูกมากเลย
โอ้ยถ
ไหนไหนคุยเรื่อูงซีซั่นสองเลยถือว่าเพราะตรงนี้มีโต๊ะทำงานไง
ก
แบบ
เจ็ดปีให้หลังถูกไหม
ใช่ครับ
ก็จะต้องทำงานกันแล้ว อยู่บ้านเดียวกันไหม
อยู่ด้วยกันครับผมเป็นคอนโด
คอนโด
ย้ายมาอยู่ด้วยกันด้วยก็ต้องมีการตกแต่งห้องดิแล้วก็ต้องอยู่อยู่ในวัยทำงานแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีโต๊ะทำงานไงทำงานแป๊บหนึ่งปุ๊บก็ปั๊บปั๊บกระโดดขึ้นเตียง
นอนใช่ไหมครับ
ทุกคนน่ะสงสารแบบด้วยนะนั่งชิดกันตลอดเวลาซีซั่นหนึ่งนี่ก็ร้อนแรงแล้วนะซีซั่นสองมันจะร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็โตแล้วทำอะไรก็ได้
มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น
ว้าย
โชคโชนมากขึ้น
กระอะไรก็ได้
ก็จะต่างที่มาก
ว้าย
ต่างที่มากขึ้นดีเลยซีซั่นสองก็แบบย้ายมาอยู่ด้วยกันถูกไหม
ใช่
ก็จะได้แบบตกแต่งห้องอะไรเพิ่มเติมสมมติถ้าขาดนะไอ้บอกเผื่อไว้เลยนะอันนี้โต๊ะแถมตู้ด้วยไปดูไหมตรงนู้นตรงนู้นแถมตู้นี้
อ่า
ใส่หนังสืออะไรเงี้ย
อะไรนะอยากเมื่อกี้อยากใส่อะไรนะ
หนังสือ
อันหนังสือเปิดเทอมอาจจะเจอครูนะแต่ถ้าเปิดใจมิวดูอาจจะเจอกัฟก็ได้
แถมตู้แน่ทุกคน
หรือจะเป็นอันนั้นก็ได้ไปดูอันนั้นนี่ไงมีโปร
อันนี้เหรอครับ
กำลังอยากได้สามซีแบบนี้เลยเฮ้ยเอาป่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงเรามาซื้อหารครึ่งกันแล้วก็แบบเอานี้ไปแล้วก็ของก็นั่งทับกันอยู่แล้วไงกำลังอยากได้แบบสามซีเลยเอาลองดูลองดู
นี่คือหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ ไปต้องออด้วย พี่ไม่ได้ตัวหนักนะ
นะครับ
นี่เห็นป่ะ buy one get one
ครับ
ดีลงานนี่ออกคู่ตลอดเลยถูกไหม
ใช่
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นงานครู
นี่เห็นป่ะ one get one เหมือนกันนะคะอ่ะไหนๆนั่งอยู่ตรงนี้ละช่วยขายของได้ไหม
ได้ครับขนาดนี้แล้ว
<laughs> สักหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มัน mid year sale อยู่ไงเราก็อยากให้ทุกคนได้แบบว่าสินค้าดีๆคุณภาพสูง
อ๋อ
อ๋อ
ราคาคุ้มค่าโปรโมชั่นเยอะมากเลยจัดเลยครับ
อืม ใครนะครับที่ยัง work from home อยู่ตอนนี้นะครับอยากได้โต๊ะทำงานดีไซน์สวยๆเนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
โอ้โห
ครับผมและสมาชิก เอส บี Family นะครับลดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อแลกคะแนนเข้ายอดซื้อด้วยครับ
แล้วถ้าช็อปครบตามเงื่อนไขนะฮะรับเพิ่ม เอส บี Cash Reward สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ยังไม่พอนะครับช็อปครบตามเงื่อนไขรับบัตรกำนัลส่วนลดที่นอน ห้าพัน บาทครับผม
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นทั้งร้านนะครับรับเครดิตเงินคืนสูงสุด
อืม
แปดหมื่น บาทกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับผม
โอ้ โห
เออ
แต่ละคนขายกันเก่งมากแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์นะฮะรีบ add ไลน์เดี๋ยวนี้เลยเป็น ไลน์ Official ของเรานะฮะ at เอส บี Design Square นะฮะ
at เอสบี Design Square นะครับทุกคน
ได้ส่วนลด เพิ่มสองพันบาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่เอส
ต้องไปซื้อแล้ว
บี Design Square กำหนดเลยครับ
ล่ะต้องไปตำกันแล้ว
ตัดเข้าสู่เกมทายใจกันหน่อยดีกว่า นี่ดูซิว่าจะรู้ใจกันมากน้อยขนาดไหน
ครับ
คำถามแรกนะฮะเครื่องดื่มที่พี่มิวชอบอย่าให้ลอกนะอย่าให้ลอกนะเนี่ยหนึ่งสองสาม ชาเขียวชาเขียวโอ
โอ้ยถูก
อ๋อพี่ไม่เขียนตัวเล็ก
้ย สลับกันบ้างพี่มิว
ครับผม
ได้ครับ
ทายใจพี่กัฟบ้างคำถามที่สองอาหารที่พี่กัฟชอบ
กะเพราหมูกรอบ
โอ้
หรือวาดรูปไหมโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม พี่มิวคำตอบคือ
กะเพราหมูกรอบครับผม
กะเพราหมูกรอบถูกไหมพี่กัฟอ้ยา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ให้พี่กัฟทายใจพี่มิวผ้าปูเตียงสีโปรดของพี่มิว
สีโปรดเหรอครับ
สีโปรดไปซื้อผ้าปูเตียงกันมาแล้วนี่ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม นี่รู้ใจไปเปล่าถูกต้องต่อไป ทายใจพี่มิวฮะห้องครัวหรือห้องนอน
ห้องครัวหรือห้องนอนเหรอครับ
หนึ่งสองสาม
ห้องนอน
นี่นะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนบรรยากาศเป็นห้องครัวระเบียงอะไรกันบ้างเหรอฮะ
อืม
คำถามสุดท้ายงั้นขอเป็นแบบทายทั้งคู่เลยละกันเมื่อกี้เราก็โอ้โหเดินกันมาเยอะนะเห็นตรงลานโปรโมชั่นอ่ะชอบเก้าร้อยเก้าสิบหรือชอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้เขียนของตัวเองดูซิว่าจะตรงใจกันหรือเปล่าพร้อม
เอ็ม วี พีมาก
หนึ่ง สองสาม
หนึ่งแถมหนึ่ง โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย หนึ่งแถมหนึ่งสุดยอดทำไมถึงชอบหนึ่งแถมหนึ่งกัน
ผมผมชอบไอ้อันที่มันเป็นเป็นเตียงแล้วแถมโต๊ะทำงาน
แล้วคือไปไหนก็ต้องไปด้วยกันไง
เออ
อืม
มาหนึ่งก็ต้องมากับอีกหนึ่งหุยมีจาก
อ่ะ
Twitter สุ่มเลือกถามสามคำถามจาก Twitter แบบสดๆร้อนๆเลยอยากให้ลองช่วยกันเลือกของตกแต่งเรือนหอเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านค่ะ
ตกแต่งเหรอครับ
หมอนก็ได้ตรงที่เราเดินผ่านมา
เออ
ที่หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
ไหนเห็นไหม
ใช่ไหม
ชอบหนึ่งแถมหนึ่งถ้าหมอนใบหนึ่งเปื้อนก็ยังมีอีกใบ
อ่ะหรือไม่ก็แบ่งคนละใบไปเลย
ต่อนะอยากถามว่าน้องกราฟน่ารักขึ้นทุกวันพี่มิวห่วงไหมคะ
ต้องหันครอบด้วย
อ้าวเขาถามพี่ไง
อ๋อห่วงนิดนึงแล้วกันครับ
รอดู ปากบอกห่วงนิดนึงนะแต่ตัดภาพมานี้ล็อกตัวตลอดไม่ยอมปล่อยไปไหนเลยอีกหนึ่งคำถามยี่สิบล้านจำเป็นอยู่ไหมไม่ลดหน่อยเหรอ
ยี่สิบล้านลดจริงไหม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองเหรอ ยังไม่ลดครับตอนนี้
นี
ยังยังคง ยี่สิบ
่
ล้านไว้อยู่
อ้าวก่อนที่จะแยกกันวันนี้นะฮะมาบอกทั้งสองคนเลยแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับใครที่อาจจะยังรู้สึกไม่สะดวกที่มาช็อปแต่ก็อยากทำให้บ้านน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับกับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี ดีไซน์สแควร์ ดอท คอม นะฮะหรือว่าจะใช้บริการ We Shop for You ก็ได้แค่แชทเข้ามาเขาก็ช็อปให้สะดวกมากๆนะฮะผ่านทางสองช่องทางนะอันหนึ่งคือ Facebook Inbox เข้ามาได้เลยนะฮะผ่าน เอส บี Home slash เอส บี Design Square ครับหรือว่า ไลน์ Official เมื่อกี้ที่บอกให้ add กัน
ครับ
add กันเข้ามาได้นะฮะแค่แชทเข้ามาเราก็ช่วยช็อปให้
งี้ผมก็ไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ดิพี่
เอา
ผมก็ช็อปผ่านไลฟ์ทาง เอส บี เขาช่วยช็อปก็ได้นี่
เอาแต่ถ้าเราไม่มาดูด้วยกันอ่ะก็ไม่เห็นรู้จะเป็นยังไงใช่ไหมเราจะมีเรือนหอด้วยกันไม่ใช่หรอเราก็เจอด้วยกันดี
เอ้าช่วยกันทำมาหากินนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ
อ่าได้ครับ
ชี้ชี้ให้หน่อยฮะให้กดหน่อยเลย
อ่าตรงไหนครับ
อืม เอานั่นแหละฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเดินเล่นกันต่อแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
แต่ก็เจอกันใหม่ได้นะฮะคราวหน้านะครับกับ Take a Look at เอส บี Design Square ครับที่ที่พร้อมเสิร์ฟความสุขให้ทุกเรื่องแต่งบ้านของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่สะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้นครับวันนี้ขอบคุณมิวและกลัฟมากนะขอบคุณครับผั
ขอบคุณมากคร บ
มโอเคเดี๋ยวรอดูซีซั่นสอง
ได้ครับ
เร็วๆนี้นะฮะเราเลยตามด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบายกำลังซ้อมสคริปต์เปิดรายการนะฮะสมาธิไม่มีไม่ใช่ทีมงานเยอะนะฮะหวานฉ่ำกันตลอดเวลาหวานตั้งแต่เปิดรายการขนาดนี้คิดดูทั้งรายการจะเป็นยังไงทำไมนั่งแล้วต้องชิดกันขนาดนี้ตลอดเวลาด้วย
เออผมก็เพิ่งเห็น
เป็นปกติ
<laughs> ผมเป็นปกติเนอะ
Take a look ดี ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Take a Look อี พี สี่ มิวกลัฟเดินช็อปเฟอร์สเตรียมสร้างเรือนหอหรือเปล่านะ ก็เป็นไงบ้างทุกคน คือสิ่งแรกที่ทำไมชอบจากคลิปนี้เลยคืออะไรรู้ไหม กราฟเปล่าชุดนี้คือดีมาก ชอบกราฟชุดนี้มากเลยอะมีความแบบดีน่ารัก แต่พี่มิวคือแกก็คือเหมาะกับชุดแบบนี้อยู่แล้วไง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไปไหนเขาตัวติดกันตลอดเลยเนาะ อันคลิปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเขากอดกันกลมกอดเกลียวได้มากขนาดนั้น กอดกันเวอร์นะจ๊ะทุกคน กอดกันเก่ง กอดกันเกิ้งนะ โอเคครับผมทุกๆคนก็เป็นไงบ้างสำหรับดูคลิปนี้รู้สึกยังไงอะไรยังไงบ้างไหนลองบอกตังเมนหน่อยซิแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมที่สำคัญคืออย่าลืมคอมเมนต์บอกอีกทีว่าอย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตังเมขอตัวไปอัดคลิปต่อไปก่อนนะจ๊ะอุ้ยมิวกับมีรออีกเพียบเลยอ่ะโอเควันนี้ต้องไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย